สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ค่ะ นี่วันนี้เราจะมาพูดสั้นๆนะคะวันนี้มันจะมีกลุ่ม อยู่ประมาณ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม ประมาณ 3-4 กลุ่มนะคะแต่ว่าก่อนอื่นใครอยากจะดูแก้วแล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงกับแก้วนะคะย้ำถ้าใครอยากจะดูดวงแก้วก็โทรกันเบอร์ตามนี้ได้เลย 063-635-5512 ย้ำนะคะ 063-635-5512 โทรมาจองคิวกันได้ค่ะแล้วใครถ้าอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยแอด QR code ด้านบนมาได้เลย ย้ำ capture หน้าจอไว้และแอด QR อันนี้มาได้เลยนะคะจะได้รู้เลขเด็ดเลขดังของแต่ละหวยค่ะโอเคเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแก้วขอพูดกลุ่มที่ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะก่อนนะคะมีอยู่2วันนั่นก็คือวันพุธกับวันศุกร์ย้ำวันพุธกับวันศุกร์ในวันนี้เลขที่นำโชคให้คุณก็คือเลขยานพาหนะที่คุณใช้ในวันนี้ในกรณีที่คุณมีรถหลายคันง่ายมากวันนี้คุณใช้เลขคันไหน ใช้รถคันไหนซื้อเลขรถคันนั้น นะคะสำหรับวันพุธและวันศุกร์พุธกับศุกร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะรับรองเฮงค่ะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องซื้อคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านหรือถ้ามีใครมีลูกซื้อลูกเลขลูกคนเล็กถ้าในกรณีมีลูกหลายคนถ้ามีคนเดียวง่ายเลยแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีลูกแล้วมีเด็กในบ้านหรืออะไรเงี้ยหรือซื้อคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านก็คือวันอาทิตย์กับวันเสาร์ อาทิตย์กับเสาร์ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านหรือถ้ามีลูกก็ซื้อเลขลูกคนเล็กย้ำนะคะแต่ถ้าในบ้านหลังนั้นคนวันอาทิตย์และวันเสาร์อยู่คนเดียวก็ซื้อเลขตัวเองจ้าง่ายๆเลยนะคะเมื่อกี้ยานพาหนะไปแล้วแล้วก็เป็นกลุ่มยานพาหนะนี่ก็จะเป็นวันพุธกับวันศุกร์ส่วนคนที่ซื้อเลขเกี่ยวกับลูกหรือคนอายุน้อยก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ ส่วนคนเกิด วันจันทร์นะคะจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือที่คุณใช้ประจำวันนี้วันจันทร์เนี่ยจะได้โชคลาภจากเลขเบอร์มือถือของตัวคุณเองเฮงแน่นอนอย่าโลภซื้อแล้วมีสตินะคะ แล้วถ้าซื้อหวยถูกแล้วแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อคุณจะได้มีโชคมีลาภต่ออย่าละโมบโลภมากซื้อแบบพอแบบ ไม่ตัวเองไม่ให้เดือดร้อนอ่ะ ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาวันนี้การเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภคุณเลขปีการศึกษาที่จบเกรดเฉลี่ยที่จบหรือถ้าเราจำไม่ได้แต่มีลูกมีหลานเรียนหนังสืออยู่ไปดูว่า เลขอะไรที่เราชอบเราก็ซื้อเลขเกี่ยวกับเขาได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นในวันนี้ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดย้ำเพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะจบไปแล้วทั้ง7วันหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนขอให้ทุกคนซื้อหวยแบบมีสติและเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย